เย็น เย็นมากเลยครับแม่
ตอนนี้หนูกำลังเก็บภาพบรรยากาศการทำบุญขึ้นบ้านใหม่
ขึ้นแอร์ใหม่นะครับ
เป็นการต่อเติมแอร์ใหม่ค่ะ
แอร์ใหม่
ใช่
ทำไมเราแช่เหล้าผมสงสัยแช่เหล้ามันเหล้าไม่เคยไปรู้เลยพี่โจ
มันเป็นได้ไง
ตามหลัก
ไม่ได้เรียนวิทยาศาสตร์
เกิดมาทำไม
มันไม่แข็งตัวอยู่แล้ว
มันไม่แข็งตัวอันนี้หนึ่งเหล้าอะ
เหล้า
เหล้า
อ่ะ bye bye แม่หน่อยพี่รับทานเบียร์ก่อนละอุ้ยแต่ละแม่ มันเป็นหน้าน้อง
หน้าง่วงเนี่ย
แม่แม่ bye bye ให้ลูกสาวหน่อยค่ะ
ไม่คือแบบมันต้องใช้ยามัน เหนื่อย
ปิดแอร์ไหม จะไม่กลับ
เก่งแน่เลย
ผมสงสัยว่ามันนั่งกินข้าวมาข้าวคืน มึง
เคยกินแบบ4 ทุ่ม แล้วเขาไปอีกที4 ทุ่มอีกวันหนึ่ง
อ๋อ